ขึ้นมาเขาก็เขาก็หยุด ตอนนี้หันกลับมา เผาถ่าน ก็กิจการก็ดีเยอะขึ้น ผู้ที่กินเหล้าไม่มีที่พักอาศัยเลย ไปอาศัยอยู่กับน้องมั่งกับแม่มั่งก็กระด่าหัวเอา หนักไปหนักมาเลิกเหล้า ผู้ใหญ่ก็ออกปูนช่วยมั่ง ไปสร้างบ้านอยู่ซื้อที่ ก็สบายไปมีมีอยู่สองสองครอบครัวที่ที่หนักที่สุด <laughs> เดี๋ยวนี้มีบ้านอยู่เป็นเป็นบ้านปูนเสร็จเรียบร้อยแล้ว <laughs> ก็อยู่กันอย่างสุขสบายเหล้ายาก็ ก็ ก็กลับมาทานแต่แต่แต่ไม่หนักเท่าไหร่ก็ไม่ว่ากัน พอเป็นกระสายยา เรื่องการพนันหวยหุ้น พวกนี้เมื่อก่อนนี่ พอใกล้เที่ยง รถเครื่องจะวิ่ง แวะบ้านนั้นแวะบ้านนี้เก็บเก็บโพยหวยหวยหุ้น <laughs> อ่าพอ หวยจะออกเที่ยงครึ่งหรือไง ผมก็จำไม่ได้เมื่อก่อนผมก็เล่นกันเดี๋ยวนี้ก็ <laughs> ไม่เอา <laughs> เลิกไปมันมันดีขึ้นเยอะเรื่องเหล้าเรื่องเหล้าเรื่องสุรานี่ก็มีไม่ใช่ว่าไม่จะหมดไปเลยไม่มีกินเลยมีเป็นบางส่วนแต่น้อยนะครับการพนันเป็นไฮโลเป็นพวกไพ่พวกนี้ รู้สึกว่าจะหายเงียบไปเลยเมื่อก่อนก็ตอนที่แรกๆก็ยังไปเล่นตามขอบรั้วยังไปเล่นในป่าอยู่ หมาเดินไปนึกว่าตำรวจพากันวิ่งออกถูกออกดาบางคนก็ขาเก็บหลอดลวดน้ำ ลวดน้ำเขียวเสื้อผ้าขาด <laughs> เดี๋ยวนี้เอา เอาหายไปแล้วโต๊ะสนุกเหมือนกันบางคนก็ลั่นหัวตะปูจะเอาโต๊ะสนุกมาลงอ่าแต่ผู้ใหญ่ก็แกก็ป้าเหมือนกันก็พูดเหมือนกันแต่ไม่ได้ไปพูดในที่ประชุมบอกว่า อะไรเราต่อต้านไม่มีการพนันก็เอาโต๊ะสนุกก็ไม่ใครหรอกกับพี่น้องกันนี่แหละในหมู่บ้านไม่มีใครคนอื่นใครมีมีมีแต่พี่น้องกันมามาร่วมอาอยู่ที่วงเดียวกันอ่าแล้วก็มีไพ่มีสะใภ้ก็มาแถวภาคอีสานมีเขยมาจากภาคอีสานอ่าก็มาอยู่ด้วยกันก็เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันอ่าก็รักกลมเกลียวกันไม่มีการทะเลาะเบาะแว้งกัน นะครับไอ้เรื่องธรรมนูญสุขภาพมีหลายหลายหมวดมีเก้าหมวดด้วยกันอ่าเก้าหมวดแล้วก็มีหลายข้อเกือบเกือบเกือบร้อยเกือบร้อยข้ออ่าแต่ละหมวดก็มีอ่าแปดมั่งเก้ามั่งอ่า อย่างผมนี่ก็อยู่หมวดวัฒนธรรมประเพณีไทยนะครับอ่าแล้วจะก็มีปฏิทินชุมชนแต่ละเดือนนี้ผมจะ อ่ นำพาทำทุกเดือนนะครับ ทั้งก็ไม่ใช่นำคนเดียวทั้งผู้ใหญ่ทั้งผู้ช่วยทั้งผู้ใหญ่ ช่วยกันปรึกษาหารือกัน ส่วนที่บุญ ทำบุญกลางบ้าน หน้าเดือนหก ผม ผมนำผมเป็นผู้ นิมนต์พระมั่งอะไรมั่งกับปรึกษาผู้ใหญ่ปรึกษาผู้ใหญ่แกผู้ใหญ่เมื่อนั้นวันนี้นะวันนั้นวันนี้จะทำบุญ พระว่างก็เอากัน ก็ไม่ว่าอะไรกันช่วยๆกันไป ในสิบสองเดือนนี่กิจกรรมมีทุกเดือนนะครับมีทุกเดือนแต่ว่าตรงนี้ มีทุกวัน <laughs> เดี๋ยว ผู้ใหญ่ให้ลูกสาวตัวเล็กๆหลานสาวไปผู้ใหญ่ไป ประชุมให้ไปประชุม มาแล้ว เล็กๆน้อยๆก็คาดว่าเป็นที่ปรึกษากันผู้ใหญ่แกไม่ทำคนเดียวแกว่าเขาว่าทำนี่ทำเป็นหมู่เป็นคณะไม่ได้หลายคนไม่มาหลายคนฝนตกฟ้าร้องมากันสี่คนห้าคนก็คุยกันคุยกันแล้วตื่นเช้ามาผมก็มาพูดทางเสียงตามสายที่ที่ห้องเสียงตามสายห้องนี้นะครับก็ประชาสัมพันธ์เสียงตามสายให้พี่น้องที่ท่านไม่ได้มาได้ทราบ ทุกเรื่องทุกราวนะครับที่ได้คุยกัน วันไหนจะมีกิจกรรม วันไหนมีจะมีผู้มาศึกษาดูงาน จะมีมาบ่อยนะครับมีมาบ่อยที่สุดที่สุดท้ายคงมาจากที่เพชรบูรณ์นะครับมาจากเพชรบูรณ์ มา ค้างคืนมานอนโฮมสเตย์ด้วยมาค้างโฮมสเตย์มีโฮมสเตย์ด้วยนะครับที่ครั้งสุดท้ายเมื่อเดือน เดือนก่อนหรือต้นเดือนนี่ก็ จำไม่ค่อยได้นะครับครับก็ คงจะ เราแค่นี้ก่อนนะครับขอขอบคุณครับ
ครับที่ที่ท่านถามนะครับสิ่งดีๆที่ได้จากธรรมนูญ นะครับหัวใจหลักที่แท้จริงคือได้ทุกคนมีส่วนร่วมนะครับทั้งอบต.นะครับที่ที่ให้เปิดโอกาสให้ มีธรรมนูญหมู่บ้านแล้วมีธรรมนูญตำบล นะครับแล้วก็ทั้งภาครัฐทางคุณหมอทางทุกท่านนะครับมีส่วนร่วมเยาวชนเด็กหรือผู้สูงอายุและทุกทุกหมู่บ้านนะครับมาร่วมกันทำธรรมนูญเนี่ยทำให้หัวใจหลักๆเนี่ย คือเรามีความรักความสามัคคีคือเชื่อมกันให้เหมือนธรรมนูญให้เป็นเป็นตัวเดียวกันเคลื่อนไปด้วยกันพร้อมที่จะ รับภัยเสมอที่ที่จะเข้ามาทุกอย่างนะครับที่ที่จะแก้ไขปัญหาที่ไม่ว่าโรงงานอุตสาหกรรมไม่ว่าเรื่องทุกอย่างสิ่งแวดล้อมเรื่อง ที่ที่ท่านคุณหมอที่ว่าสีดีมาทีหลังนี่ก็ก็เข้าเป๊ะกับธรรมนูญธรรมนูญนี่เป็นอาจารย์สีดี คนดีนะครับคนดีสุขภาพดีรายได้ดีสิ่งแวดล้อมดีนะครับคนดีนี่คือทุกทุกคนนี่เราไม่เราประกาศเลยว่าถ้าเราไม่พูดโกหกเรา ไม่พูดเท็จไม่ลักเล็กขโมยน้อยอันนี้ถือว่าเป็นคนดีนะครับเราก็ยกย่องคนทำความดีแล้วสุขภาพดีนี่ จะบอกพี่น้องเลยว่าท่านเป็นโรคเบาหวานเป็นโรคความดันเป็นโรคอะไรเราเราป้องกันได้แล้วเรามาทำตามสี่ดีดูซิว่าเรา ไม่ต้องไปทานอะไรที่ของเค็มของอะไรที่หนักๆหรือว่าดูแลสุขภาพช่วยกันดูแลเรื่องสุขภาพรายได้ดีหมู่บ้านคลองอลัง ดีแบบไหน ดีเหมือนที่ว่าเราปลูกผักทุกบ้านปลูกผักเราไม่ต้องซื้อรถกับข้าวนะครับไม่ไม่จำเป็นไม่ไม่ซื้อนะครับปลูกผักปลูกอะไรเราช่วยกันรณรงค์ปลูกทุกบ้านข่าตะไคร้ใบมะกรูดอะไรเราเราไม่ เราไม่ต้องไป รายได้ดีเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านเราได้ดีแค่ว่าเราไม่ได้จ่ายเราก็มีรายได้เราก็มีเงินออมเราช่วยกันนะครับสิ่งแวดล้อมดีไม่ใช่ว่าเราจะปลูกป่าแล้วให้มันงามแล้วลมพัดมาสิ่งแวดล้อมดีๆไม่ใช่นะครับสิ่งแวดล้อมดีคือผู้เฒ่าผู้แก่นะครับต้องทำเป็นตัวอย่างให้ลูกให้หลานดู สิ่งแวดล้อมตรงนี้นะครับแล้วเรื่องทุกอย่างมันก็มารวมกับสิ่งแวดล้อมจากคนนะครับที่เราทำตัวดีๆมารยาทดีอะไรดีทำให้ ทุกคนมาคิดได้มา พร้อมที่จะเดินหน้าในสิ่งดีๆต่อไปข้างหน้าได้
เออจะจะจะเพิ่มเติมอยากจะชี้ให้เห็นประเด็นนะครับถ้าถ้าพวกนี้ผมจะชี้ให้เห็นประเด็นหรือเมื่อกี้ที่ถามผมก็คือผมเอาตัวธรรมนูญเนี่ยเป็นตัวตบท้ายก็คือเป็นเครื่องมือตัวหนึ่งที่จะให้สี่ดียั่งยืนแต่ผู้ช่วยพูดเมื่อกี้เนี่ยจะเห็นว่าเขาทำธรรมนูญมาก่อน นะฮะในในธรรมนูญเขาเนี่ยมันแต่ก่อนไม่ได้เขียนเป็นหมวดคนดีรายได้ดีนะและ วิสัยทัศน์หมู่บ้านก็เหมือนกันมันมาตรงกันโดยบังเอิญก็คือนักศึกษามาฝึกงานแล้วมาเห็นชุมชนเขาแล้วก็ความคาดหวังของชุมชนเขาแล้วมันก็เขียนออกมาสอดคล้องกัน พอผู้ว่าพอนายอำเภอ มาดูเรื่องสี่ดีเขาก็เดิมทีเป็นหมวดเศรษฐกิจชุมชนเนาะเขาก็ปรับเป็นเรื่องรายได้ดีได้แบบเนี้ยนะฮะเรื่องคนดีเนี่ยเขาเขาทำเรื่องเยาวชนเรื่องอะไรพวกนี้อยู่แล้วเรื่องยาเสพติดเรื่องของสุราบุหรี่เนี่ยเขาก็ปรับ อะไรพวกนี้แล้วสิ่งที่ที่ผู้ใหญ่จ้อยเล่าให้ฟังเนี่ยสิ จะเห็นว่า จุดหนึ่งของธรรมนูญสุภาพที่มันเคลื่อนได้ตลอดเวลาที่นี่ dynamic อยู่ตลอดเวลาก็คือเขาเอาปัญหามาคิด แล้วแล้วเจ้าภาพเนี่ยมามาดูถ้าอันไหนทำไม่ได้ก็จะปรับและอย่างนึงเขาใช้ขนบธรรมเนียมประเพณีหล่อหลอมพฤติกรรมทางสังคมให้ให้อยู่ร่วมกันแล้วก็เอ่อถ้าถ้าภาษาอีสานเขาเรียกฮีตฮีตสิบสองเดือนเนาะเขามีประเพณีสิบสองเดือนแต่ว่าที่นี่เนี่ยเขาก็เดิมทีมีประเพณีดั้งเดิมเขามีอยู่แล้วก็กิจกรรมหมู่บ้านเชื่อมตลอด สิ่งแวดล้อมที่เห็นได้ชัดก็คือแต่ก่อนเป็นภูเขาหัวโล้นนะครับ เขาทำก่อนปตทที่จะเข้ามาคือทุกอย่างเขาเริ่มจากเขาตัวเขาก่อนหน่วยงานอื่นเห็นแล้วเข้ามาร่วมมือล่าสุดเขาทำฝายชุมชน ทหารมาขอถ่ายรูปเปิดฝายผมก็ต่อว่าผู้ใหญ่ว่าเฮ้ยไอ้คอมชมันเอาเปรียบหรือเปล่าวะไอ้ตอนเราทำมันมาช่วยผู้ใหญ่บอกหมอเข้าใจผิดเขาให้ปูนผมมาแต่แรกนั่นแหละ ผมก็นึกว่าเขามาถ่ายรูปตอนเราทำเสร็จแล้ว ก็ทำฝายทำฝายทำป่าแล้วมันก็สมัยก่อนเนาะเพราะตั้งแต่ปีสี่สิบที่ผมว่าผมเข้าในหมู่บ้านประจำมันจะเห็นความร้อนเรื่องต้นไม้อย่างนี้ไม่มีทีนี้จะเข้ามาชุ่มชื่นแล้วเริ่มมีน้ำเริ่มมีปลาอะไรพวกนี้ชุมชนมันเริ่มดีขึ้นจริงๆนะถ้าทำอย่างต่อเนื่องเนาะแต่เขาไดนามิกตลอดแล้วก็จุดของเขาคือการสื่อสาร ธรรมนูญสุภาพเนี่ยมันจะเป็นนิ่งเลยแหละถ้าเอาไปตั้งอยู่บนพานอย่างเดียวนะแล้วไปตั้งที่หิ้งในบ้านแต่เขาจะสื่อสารแล้วบอกอีกจุดหนึ่งเขาไม่ได้เล่าก็คือคนหมู่บ้านอื่นเข้ามาอยู่หมู่บ้านเขา เด็กพ่อแม่เป็นรุ่นมันตูบอยากกาวทั้งคู่เลยมันมาบอกผู้ใหญ่ไปช่วยบอกพ่อแม่มันหน่อย วัยรุ่นมาจากกรุงเทพมาอยู่ในหมู่บ้านเขา พ่อแม่ จนผู้ใหญ่เนี่ยก็ต้อง ไปคุยกับพ่อแม่ว่าหมู่บ้านนี้เป็นยังไงเนาะหรือคนไปอยู่ที่อื่นเนี่ยกลับมาอยู่หมู่บ้านเขา คนเฒ่าคนแก่ที่เขาลงนามไว้เนี่ยเขาก็จะบอกลูกหลานเขาว่าที่เนี่ยเราทำธรรมนูญกันนะแล้วมีข้อตกลงอย่างนี้นะอย่าไปทำฝ่าฝืนเพราะว่าคือพ่อแม่เนี่ยถ้าลูกทำฝ่าฝืนพ่อแม่จะอายนะถ้าพ่อแม่ฝ่าฝืนลูกจะเตือนพ่อแม่ให้อายอะไรเงี้ยเนาะก็จะเห็นเห็นความดีงามที่มันเกิดขึ้นเป็นไดนามิกอยู่ตลอด
ครับขออนุญาตเพิ่มเติมจากที่ท่านอาจารย์ นะครับว่า เอ่อเกิดเกิดการเปลี่ยนแปลงเกิดการ สิ่งดีๆงามคือสิ่งดีเนี่ยคือสิ่งนี้เป็นสิ่งที่เราตั้งตั้งเป้าไว้อยู่แล้วนะครับว่าอยากให้ชุมชนเราเป็นแบบนี้เป็นชุมชนชุมชนที่เรียบง่าย เป็นชุมชนที่ช่วยกันเกื้อกูลกันซึ่งกันและกันให้เป็นไปตามเป้าหมายวิสัยทัศน์ของหมู่บ้านของเรา เอ่อคือเห็นการเปลี่ยนแปลง เรื่องของลูกของหลานเราเนี่ย คือ วัน หลายๆครั้งจะมี เครือข่ายโทรมาถามลูกผมอยู่นี่ไหมลูกสาวอยู่นี่ไหม คือถ้ามาที่นี่แล้วก็อ้าวไม่เป็นไรให้อยู่ได้ แต่ถ้าไปหมู่บ้านอื่นผมต้องตามอะไรประมาณนี้นะคือคือประธานเยาวชน คนที่เปิด PowerPoint อ่ะคนหัวฟูนะคือเป็นคนที่สี่รุ่นที่สี่ของหมู่บ้านนี้ คนนี้ก็จะไม่ไม่สูบบุหรี่ไม่ดื่มสุราเป็นต้นแบบคือคนแรกคือผมเองผมก็ทำเยาวชนมาตั้งแต่อยู่ในหมู่บ้านนี้เลย เยาวชนมารุ่นต่อมาก็เป็นน้องผมแล้วก็ น้องผมสองคนก็ก็เป็นการขับเคลื่อนต่อแล้วก็เจ้านี้เขาก็มา มาอยู่นี่ เขาก็เป็นทำต่อมา ซึ่งตรงนี้มันเป็นสิ่งหนึ่งที่เราคาดหวังว่าเออเราต้องการแบบนี้นะชุมชนเป็นที่พึ่งได้ แล้วก็หลายคน นะที่มีปัญหาเรื่องยาเสพติดนะ พ่อแม่ ดึงเข้ามากลับมาหมดคือไปเรียนหนังสือบ้างไป ไปทำงานบ้าง คือพอโดนคดีบ้างหรือว่ามีข่าวว่าโดนเกี่ยวข้องกับยาเสพติดดึงกลับมา ดึงมาอยู่ที่นี่มาอยู่ในหมู่บ้านห้าคนหกคน แล้วก็สบายใจได้ พฤติกรรมก็ลดลง จนในที่สุด มาได้ธรรมนูญของเรา เกลี้ยกล่อมคนข้างนอกไม่ให้เข้ามายุ่งมากนักมันก็ลดลงไป คนซื้อคน ขายอะไรพวกนี้มันก็เบาลงไป ซึ่งเราก็ทำเป็นขั้นเป็นตอนในกระบวนการ
ผู้ใหญ่ไปได้ความคิดเรื่องธรรมนูญมาจากไหน
คือความคิดก็ก็คือผมก็ไปประชุมกับหลายครั้งทั้งท่านอาจารย์ก็มาที่จังหวัดผมด้วยคุณหมอก็ก็พาไปดูงานบ้างแล้วส่วนหนึ่งผมก็เป็นเครือข่ายของจังหวัดด้วย ทีมสมัชชาทีมอะไรพวกนี้แหละนะครับก็อยู่ในกลุ่ม
ตั้งแต่ประมาณสักปีละสี่ห้าสี่
ใช่ใช่ครับ
สี่วันนี้มันออกมาสี่ห้าห้า
ครับเดิมทีจริงๆแล้วเนี่ยผม ผม ผมไปดูงาน ที่ไม่เรียนเมื่อปีสี่ห้า เมื่อปีปีสี่ห้าสี่ห้าสี่สี่นี่แหละ ผมไปกับกองทุนซิป
อ๋อ
แต่ซิปเนี่ยเป็นซิปของ ของกรุงเทพออมสินจัดไป ผมไปนี่อาศัยเข้าไปนะผมนั่งบันไดไปนะครับท่านอาจารย์ ไม่มีที่ไม่มีเบาะให้นั่งเลยนะผมนั่งบันไดตั้งไปตั้งกลับแล้วหลับก็หลับตรงนั้นแหละ แต่เขาก็เชิญนั่งให้ไปนั่งเบียดกันอยู่แต่มันเต็มเป็นของออมสินก็จัดของชุมชนไปแล้วตอนนี้ทางซิปซิปที่อยู่สมัยนั้นก็ให้ผมไปคุณสนใจไปดูเขาหน่อยสิใครสนใจก็คุยที่ประชุมเนี่ยใครสนใจไปหน่อยไปขึ้นรถที่สำนักงานใหญ่แล้วขึ้นไปกับเขา เราไปแล้วก็โชคดีครับไปเจอที่บ้าน คุณลุง อะไรแม็กไซโทษโทษโทษอ่านายงนายงครับโชคดีมากเลยแล้วก็ได้แนวคิดจากนั้นมา
นายกนายกนายก
เรื่อยๆผมก็พยายามที่จะต่อยอดคิดคิดมาแต่ในแต่ก็ก็หาทางอยู่ว่าเอ๊ะเราทำยังไงที่จะให้ชุมชนเราเป็นแบบนี้เครื่องไม้เครื่องมือ
เนี่ยเพราะที่นี่ที่นี่เกิดมาตั้งแต่นานแล้ว ส่วนตอนหลังที่เรามาทำความร่วมมือกับสปสชเขตเนี่ยเป็นเรื่องการขยายผลใช่ไหมแต่ที่เนี่ยผมได้ยินคุณสุริยาเล่าเนี่ยสองสองปีแล้วเนาะสองปีกว่าแล้วเนาะใช่ไหม
ครับ
เอ่อแล้วแล้วมันเป็นของสปสชไปได้ไงตรงนั้น
อ๋ออันนี้เขา
ธรรมนูญสุขภาพตำบลน่ะ
ของของอบตให้ช่วยงบมาครับคุณว่าเฉยๆครับท่านอาจารย์
มาทีหลัง
เพิ่งเพิ่งเพิ่งมาอยู่ครับ
ทำตอนทำตำบล
ใช่ใช่ใช่ตามทำตำบลครับอาจารย์ครับ
อ๋อทำตอนเป็นทั้งตำบลใช่ไหมขยายไปทั้ง
อ่า
ครับ
ตำบล
แล้วเล่าให้อาจารย์ฟังอีกนิดหนึ่งก็คือว่า ผู้ใหญ่พัฒนาเนี่ยมีพื้นอยู่แล้วตอนนั้นเนี่ยผมผมเนี่ยตั้งใจจะทำเนาะเอายี่เอาห้าตำบลไปดูที่เอ่อ
อ่า
ตอนนั้นคุณคุณเจี๊ยบไม่ใช่คุณเอ่อท่านนิติธรเนาะ ปานทองปานเนาะจะดูแลสำนักธรรมนูญอยู่
เออเออเออ
ก็ชวนกันคุยกันนะแต่ก่อนเนี่ยคนอะไรนะแต่ก่อนเปิ้ลก่อนเปิ้ลมาอยู่เนี่ยมีผู้ประสานงานภาคกลางแล้วก็มีน้องผู้ชายนะก็จะประสานกันบ่อยๆทีนี้ก็เอาห้าตำบลเนี่ย ไปดูที่เอ่อโรงเหล็กโรงเหล็กเพชรบูรณ์ เสร็จแล้วเนี่ยมันก็ไม่เกิดเนาะรวมทั้งทับพริกด้วยเนาะทับพริกทุ่งมหาเจริญตาหลังในนะผมจำผิดเนาะเสร็จแล้วผมก็จัดเวทีครั้งหนึ่งผมก็เอาผู้ว่ามาเมื่อปีห้าสาม ปีห้าสามที่โรงแรมเนาะก็เอาทุกสอมาเลยสสสสปสช พอชเนาะสช มามาพูดคุยกันเนาะ แล้วก็ผมไปได้แนวคิดอีกอันหนึ่งก่อนที่มันชวนผู้ใหญ่พัฒนาเนี่ยก็คือจริงๆผมก็ไปไปตอนไปไปตรวจโรงงานหรือประเมินปลัดนี่แหละเจอปลัดอบตคนหนึ่งเขาก็เล่าผมฟังว่าผมหาแหล่งอ่ะที่ที่จุดประกายอ่ะ ปรากฏเขาบอกว่ามันมีอบตเนี่ยนะเขาไปเรียนรู้เป็นเครือข่ายหมู่บ้านสสส ที่ซากไทยเนาะที่จันทร์ที่บ้านซ่องใช่ไหมแล้วมันไม่เกิดผมก็ได้ข้อมูลว่าผมก็ไปจดมาว่าที่มีอบตบ้าง ผมก็จัดเวทีใหญ่เชิญผู้ว่ามาเชิญตระกูลสอมามาพูดคุยแล้วก็เอาห้าแห่งที่ไปดูโรงเหล็กมาเนี่ย เออ มาพูดมาคุยบนเวทีว่าไปดูแล้วก็ดียังไงคือคือวิธีการผมก็จะกระตุ้นให้เขาทำต่อแหละ มันก็ไม่เกิดผู้ว่าจัดเวทีนายกมาใครมาไม่เกิดผมก็ คุยกับผู้ใหญ่พัฒนาว่าเอ๊ะผมคงจะต้องเริ่มจากจุดจุดเล็กๆละ จริงๆจะเล่าให้ฟังพรุ่งนี้เนาะไปเริ่มจุดเล็กๆละผมก็ไปคุยกับผู้ใหญ่พัฒนาจุดประกายเอาสักหมู่นึง บังเอิญท่านมีฐานที่เราไปดูมาแล้วเนี่ยแหละ นี่แหละก็เลยบอกว่าที่ที่เห็นลูกก็ไปโรงเรียนนู้นไปนี่บ้างที่ผมมาเนี่ยแหละก็คือผู้ใหญ่เขาก็มีทุนเดิมอยู่แล้วแล้วผมก็เห็นว่ามันต้องเริ่มจากระเบิดจากภายในแล้วเอาที่แกนที่มันมันแน่นจริงๆแล้วเป็นแบบอย่างเป็นไพลอตให้ได้โดยไม่มีเงินอะไรเลยนะตอนนั้นนะเนาะไม่มีสปสชอะไรหรอกผู้ใหญ่ก็รับมาผมจัดชวนคุยเวทีใหญ่ที่อนามัยเนาะรพสตเอาแกนมาหมดแกก็มาทำเวทีย่อยอย่างที่ว่าไม่มีเงินแกก็เอารถซาเล้งไปไปที่โรงเรียนนะแกก็เอาขนมจีนไปหลอกชาวบ้านไปบ้างชวนไปบ้างให้กลับไม่ได้ที่ว่าเนี่ยแหละจนปรากฏจุดประกายได้แล้วเอาเอาส่วนราชการที่เกี่ยวข้องน่ะบวรทั้งหลายเนี่ยแหละตำรวจอะไรพวกเนี้ยมาเพราะว่าเขาเริ่มจากตำรวจพยาเสพติดกับหวยเนาะก็เอาคนที่เกี่ยวข้องเนี่ยมาว่าอยากจะทำเรื่องนี้อยากเห็นเป้าหมายเพราะผู้ใหญ่เขามีเป้าหมายหมู่บ้านอยู่แล้ว คือให้แกเป็นจุดประกายหมู่แรกก็เลยกลายเป็น ธรรมนูญหมู่บ้านหมู่แรกที่จุดประกายขึ้น
ทำแบบเจ๊กนะเล็กไปใหญ่
ขออนุญาตค่ะ
ของดีๆเกิดจากจุดเล็กๆแล้วก็ขยาย
จะถามผู้ใหญ่อะค่ะว่าตั้งแต่เริ่มของหมู่บ้านนี่ข้อตกลงที่เราคุยกันนะสักกี่ปีคะถ้าประเมินว่า เพราะเห็นฟังคุยจะมีการสื่อสารจะมีการไม่ว่าในเวทีได้อยู่วิทยุออกรายการวิทยุเนาะจะถามว่าสักกี่ปีจนชาวบ้านจนถึงชาวบ้านจะรับรู้แล้วก็เริ่มจะปฏิบัติตามข้อตกลงนั้นนะคะกี่ปีคะที่เริ่มทำเริ่มจะได้ผล
คือคือจริงๆแล้วเนี่ย มันประกาศปุ๊บก็ทำเลยอะครับ ปฏิบัติตามทำเลยเอ่อก็ไม่ไม่ คือคือก่อนที่เราจะประกาศเราก็ทำอยู่แล้วครับท่านก็คือคุยกันไปอ่าตรงไหนดีเราก็ทำเลยนะไม่ต้องรอเป็นทางการ ก็คือช่วงที่เราประชุมอะไรตรงไหนที่โดยเฉพาะเรื่องอบายมุขทั้งหลายนี่เราเราเริ่มทำเลย ไม่ไม่ได้รอประกาศครับ ก็เริ่มขยับขับเคลื่อนกันมาซึ่งมันก็ไอ้ส่วนประกาศนี่คือก็อยากจะให้ ศักดิ์สิทธิ์นิดนึงให้ชาวบ้านรู้ว่าเราทำเนี่ยผู้หลักผู้ใหญ่ให้ความสำคัญ เฉยๆนะครับแต่ว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยมันเราเริ่มเลยพอพอเราประชุมเสร็จเอ้าเอาเลยนะก็เริ่มการทำเลยโดยสิ่งไม่ได้รอว่าต้องต้องเริ่มทำวันนั้นวันนี้นะครับแต่เราเราทำพอเราประชุมเสร็จ เราก็ขยับเคลื่อนกันไปเลยงานต่างๆไม่ต้องไปรอนะครับก็เป็น กลไกหนึ่ง นะครับแต่สิ่งที่ที่ท่านอาจารย์ถามความสำเร็จอันหนึ่งภูมิใจมากเลยก็คือ เอ่อคือทุกคนที่มีลูกออกมานะท่านอาจารย์ครับ จะตั้งชื่อลูกคล้องๆกันแบบแนวแนวพอเพียงหมดเลย นะเป็นเกือบยี่สิบคนนะเช่น พอเพียง เด็กชายพอเพียงเด็กชายต้นกล้าต้นข้าวออมทรัพย์หลักทรัพย์ นะ กองทุนอย่างเงี้ยชื่อชื่อจะออกแนวแนวนี้หมดเลยเด็กรุ่นใหม่
มีมีมีชื่อสมัชชาบ้างยัง
ๆเพราะว่ายัง
สมัชชาชื่อธรรมนูญ
ยังไม่มี น่าน่าจะมีธรรมนูญต่อคือจะออกแนวแนวนี้หมดนะครับมันก็เออเราก็นั่งยิ้มในใจเออแสดงว่าชาวบ้านมากับเราแน่ๆประมาณนี้นะครับแต่ก่อนมันจะมีชื่อไอ้คิงไอ้โทษนายก
แต่ที่ที่ที่จริงมีดีมาตั้งแต่แรกแล้วนะชื่อพัฒนานี่ไง
ชื่อ ชื่อ แต่ก่อนมันมีชื่อแบงค์ชื่อไอ้ชื่อคิงชื่อป๊อกชื่อก้าวเต้งอะไรประมาณนั้นนะชื่อไอ้เบียร์ไอ้เบอร์เฮ้ยหมอ ประมาณนี้นะครับแต่ตอนนี้เราก็พอเราคุยเรื่องเหล่านี้เสร็จปุ๊บมันก็เออเราเราเปลี่ยนเราลองฟังดูแล้วชาวบ้านจะมากับเราเนี่ยอะไรประมาณนี้นะก็คือมันก็เป็นความสุขอย่างหนึ่งผมว่ามันเป็นเป็นตัวชี้วัดความสำเร็จชั้นยอดเลยนะครับเรื่องเหล่านี้เราก็เพิ่งเกิดนะเมื่อปีสองปีเนี่ยผมว่าลูกทุกคนออกแนวๆนี้หมดเลย นะครับ ก็เป็น เป็นความผมว่า น่าจะดำรงคงลักษณะลูกนี้นานพอสมควร เพราะเรารุ่นใหม่ขึ้นมาอย่างเมื่อวานเมื่อวานก่อนเขาก็มาเอาเด็กที่นี่ไปนำเสนอทีมสร้างสุขครับอาจารย์ที่นครนายกจังหวัดสระแก้วเลือกเอาเด็กตรงนี้เด็กอยู่นี่ไป ไปไปนำเสนอ อ่าเขาเรียกว่าทีมทีมคอทีมสร้างสุข ของสำนักงานพัฒนาชุมชน ก็ก็ไม่ตอบก็เอาสร้างสุขเอาแค่นี้เขาก็เขาใช้ชื่อแค่นี้ไปนำเสนอ ที่ที่นครนายกก็ ไปเจอกับนักวิชาการผมว่ามันจะออกหัวออกก้อย น่าจะดีแต่เราก็ดีใจว่าลูกหลานเราก็ขยับขับเคลื่อนกันด้วยครับทุกคนมีภารกิจหมดครับ มาถึงบ้านนี่ ลงรถสวัสดีครับสวัสดีครับไม่มีกระด้งกระเด้งไม่มีครับ ไม่มีประเภท ตีหัวมาด่าแม่เจ๊ แทบแทบจะไม่มี ครับอยู่ในช่วงยกยกเว้นรุ่นใหญ่ๆรุ่นใหญ่แต่มันก็ก็กลับมากลับมาที่นี่เราก็พยายาม ดูแลกันเรื่องสิ่งเสพติดอะไรพวกนี้แล้วก็เหมือนกับเป็นหมู่บ้านที่ถ้าโครงการคุณหมอหมู่บ้านบำบัดอะไรพวกนี้เอามาที่นี่ได้เลยผมว่า <laughs> แล้วมันก็จบไปคือคนทุกคนพูดดีหมดครับ คุณลูกไม่มีไม่มีพูด กูมึงไม่มีนะครับเด็กรุ่นใหม่ๆมีแต่คุณนู่นคุณนี่คือพยายามที่จะปรับตัวแล้วของที่นี่ อพัทยาเสริมหน่อยของที่นี่ ครับ
ดีดีมากๆเลยครับสำหรับธรรมนูญเพราะของที่นี่ไม่มีหาย ที่อื่นข่าวเดี๋ยวหม้อไฟฟ้าหายเดี๋ยวเตาแก๊สหายนะครับที่นี่ไม่มีหายเพราะ ทุกคนมาสร้างสุขร่วมกันแล้วว่ามีธรรมนูญร่วมกันเขาคงจะคิดว่า อะไรก็ต้อง หนึ่งเดียวกันนะผมว่าเนาะช่วยกันดูแลสังคมในหมู่บ้านผมว่าธรรมดาของก็หายกันโคมโคมที่นี่ไม่หายของอย่างนี้ตั้งไว้อย่างนี้เลยนะครับไม่มีหายในหมู่บ้านไม่มีไม่มีว่าจะลักเล็กขโมยน้อยเพราะว่า ผมว่ามันเป็นสิ่งที่ปลูกฝังเริ่มปลูกฝังที่ดีไม่มีขโมยกระโจรเพราะ จะพูดเสมอธรรมนูญกติการ่วมกัน คนทุกคนคิดร่วมกัน บอกเลยว่าในใน ใบที่ธรรมนูญทุกตัวหนังสือก็คิดออกจาก คนในชุมชนเนาะคิดแล้วก็คณะกรรมการก็มาการกอง
อันตรายนะของหายไปแล้ว
มาการกองเป็น
ดูง่ายนะหาย
เป็นตัวหนังสือแล้วก็มีชื่อ
ต่อไปเนี่ยถึงนะ
ลงไป ด้วยแต่บางก็ผู้ใหญ่ก็ประกาศอยู่ว่าที่ ที่ไม่ได้ลงชื่อนะก็ไม่ไม่ว่ากันนะเพราะว่ามันอาจจะเต็มต่อไปคงจะมาลงให้เยอะๆทั้งหมู่บ้านมาลงให้ เต็มสมุดที่ที่มีรายชื่ออยู่นะครับที่ขับเคลื่อนกันทั้งหมู่บ้าน เพราะทุกคนต้องมีส่วนร่วมทุกคนครับ
วันนี้ก็ระวังของหายกันแล้วกัน
ผมหิ้วถ้าผมผมเนี่ยหิ้วหิ้วผ้าเลยง่ายๆเลยเนี่ยถ้าหิ้วหิ้วไปแล้ว
ระวังวันนี้หน่อยแล้วกัน
อ่า มีอีกไหมครับ มีพวกเรามีใครจะแลกเปลี่ยนอะไรไหมครับ
ดีมาก